เด็กๆ เปิดหนังสือกอไก่ไปที่หน้าสิบสองนะคะ เรามาเริ่มอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ จอจาน จอจานหลายใบ ใช้ใส่อาหาร ของคาวของหวาน ใส่จานเหมาะเอย ชอชิง ชอชิงใช้ตี มีเสียงฉิ่งฉับ เด็กร้องเพลงรับ เสียงฉิ่งฉับเอย ชอช้าง ชอช้างงวงยาว งาขาวหูใหญ่ นำมาเลี้ยงไว้ ใช้ลากซุงเอย ซอโซ่ ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามสิ่งของ ใส่กุญแจคล้อง ของไม่หายเอย ชอเชอ ชอเชอต้นไม้ ปลูกไว้ร่มรื่น อากาศสดชื่น พื้นชุ่มฉ่ำเอย ยอหญิง ยอหญิงเมตตา พูดจาอ่อนหวาน ใจบุญสุนทาน ช่วยงานเก่งเอย ตอชฎา ตอชฎาหน้ามอง สีทองยอดแหลม คนสวมยิ้มแย้ม งามชะแล่มจริงเอย แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ